สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะทำต่อจากคลิปครั้งที่แล้วนะครับ ก็เป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะและศักยภาพในการทำงานของตัวเราเองนี่แหละนะครับ แต่ในคลิปนี้นะครับ ผมเลยเพิ่มคำว่ายุคใหม่นะครับ หรือเป็นยุคดิจิตอลด้วยนะครับ ก็คือในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ผมลองให้ตัวตัวเราเนี่ยนะครับ ตัวของหลายๆคนเนี่ยลองดูตัวเราเองก่อน โดยที่ผมเอารูปรถคันเก่าๆขึ้นมานะครับ เพื่อให้เรามองว่าตัวเราเนี่ยนะครับ ต้องพัฒนาในด้านไหน ต้องเรียนรู้ในด้านไหนบ้างนะครับ ในในคลิปนั้นลองลองไปดูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราลองมาดูนะครับว่าไอ้ทักษะเนี่ยนะครับ อะไรบ้างที่เราต้องพัฒนานะครับ ในยุคปัจจุบันนะครับ เรามาดูอันแรกเลยนะครับ ก็คือสร้างภาวะความเป็นผู้นำนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคปัจจุบันหรือยุคในอดีตนะครับก็มีให้พูดถึงเยอะนะครับ เรื่องของการสร้างภาวะผู้นำนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการกล้าพูด กล้าพูดไม่ได้กล้าพูดแบบก้าวร้าว กล้าพูดลอยๆนะ ต้องกล้าพูดอย่างมีทักษะเพื่อนำเสนอแนวคิดอย่างมีเหตุผล นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับในยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ คนยุคใหม่เนี่ยนะครับ กล้าพูดมากยิ่งขึ้น กล้าเสนอแนวความคิดเห็นของตัวเองมากยิ่งขึ้น นั้นเราต้องเสริมสร้างทักษะอันนี้นะครับ โดยการกล้าพูดต้องมีทักษะ นะครับ แล้วก็เสนอแนวคิดอย่างมีเหตุผลด้วยนะครับ ตัวที่สองนะครับ <coughs> โทษทีครับ ก็เป็น การพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ นั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คนเราเนี่ยนะครับ อย่านะครับ อย่าทำให้ตัวเองเป็นน้ำเต็มแก้วหรือน้ำล้นแก้วนะครับ เราจงพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอ นะครับ แล้วก็มีการประเมินตัวเราเองนะครับ แล้วก็ปรับปรุงนะครับ ทุกงานให้พัฒนาอย่างไม่สิ้นสุดครับ เพราะฉะนั้นผมบอกแล้วนะครับ จะพัฒนาอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องกลับมาดูที่ตัวเราเองก่อน ตัวเราต้องได้รับการพัฒนาก่อน แล้วงานก็จะได้รับการพัฒนาตาม คนรอบข้างก็จะได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวที่สามเนี่ยนะครับ เป็นเรื่องของการปรับตัวนะครับ ไอ้การปรับตัวเนี่ยต้องบอกว่าปรับตัวเนี่ยก็คือเป็นการพัฒนาตนเองให้ทันกับเทคโนโลยีนะครับ ในยุคปัจจุบันเนี่ยเทคโนโลยีมันเข้ามาไวมาก มันเปลี่ยนไวมาก เข้ามาแล้วเปลี่ยนเข้ามาแล้วเปลี่ยน มันตัวเราเนี่ยครับต้องสามารถที่จะปรับตัวเอง แล้วก็เรียนรู้นะครับให้ทัน ต่อเทคโนโลยีที่เข้ามา เทคโนโลยีนี่รวมถึงเรื่องของระบบออนไลน์ ระบบอะไรต่างๆนะครับ ที่เข้ามาตอนนี้เยอะแยะมากนะครับ เราต้องเรียนรู้ให้ทัน จากนั้นเราก็ปรับตัวเอง ปรับงานตัวเองนะครับ ให้เป็นในลักษณะของ ทันเทคโนโลยีที่เข้ามาครับ ส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีม ให้การทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับต้องบอกอย่างนี้ ตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับอดีตนะครับเราก็จะเน้นเรื่องของการทำงานเป็นทีมก็คือให้ทุกคนนะครับมีความร่วมมือในการทำงานกันทุกคนเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในในแต่ละองค์กรเนี่ยต้องทำให้ทุกๆคนในในองค์กรเนี่ยมีความรู้สึกเป็นทีมก่อน นะครับแล้วก็ให้ความร่วมมือช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั้นไอ้ทางการทำงานเป็นทีมเนี่ยนะครับ เราจะเห็นได้นะครับมันจะมีหลักสูตรเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้โดยตรงเลยแต่แต่ละที่เนี่ยนะครับในแต่ละองค์กรก็จะจัดทุกปีทุกปีทุกปีครับแล้วถามก่อนว่าทำไมต้องทำทุกปีนะครับผมไม่คิดอย่างนี้ฮะ เวลาเราอยู่ในครอบครัวเรานะครับ ในครอบครัวเราเนี่ยมันยังมีปัญหาเล็กๆน้อยๆลิ้นกับฟันมันก็กระทบกันบ้างนะครับ ในการจัดเนี่ยการทำงานเป็นทีมหรือ บางองค์กรเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็นลักษณะของการจัด walk rally หรือ team building อะไรต่างๆเนี่ยครับเป็นการที่ให้เคลียร์ตรงนี้แหละฮะไอ้ที่กระทบกันตรงนี้ ให้มันหายไปนะครับก็คือพูดคุยกันนะครับจากนั้นนะครับ ในการอยู่ร่วมกันมันก็ต้องเกิดกระทบกันอีกนะครับในแต่ละปีก็มีการเคลียร์กันไปด้วยก็บางบางบางที่เขาก็ใช้เรื่องของการเปิดใจนะครับหรือการเป็นเอ่อ thank you sorry นะครับก็คือขอบคุณหรือขอโทษนะครับก็นั่งคุยกันนะครับโดยใช้ในรูปแบบของ สัมมนาเชิงปฏิบัติการก็คือเอากิจกรรมบางตัวเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับอ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นเรื่องของการพัฒนาทักษะซึ่งต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับแต่อันนี้ผมมาบอกให้ว่าไอ้สี่ตัวเนี่ยนะครับพัฒนาเนี่ยนะครับของคนในยุคปัจจุบันเนี่ยหรือยุคใหม่เนี่ยนะครับสี่ตัวสำหรับตัวเราเองเนี่ยนะครับก็มีทั้งต้องสร้างภาวะผู้นำแล้วก็มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องมีการปรับตัวให้เข้ากับเทคโนโลยีอยู่เสมอแล้วก็เรื่องของการทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับก็คือสี่ตัวนี้นะครับนั้น สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆท่านใดชอบขอความกรุณาช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ